เดี๋ยวเรามาอัปเดต
ได้
อ่าอาการเหนื่อยล้าของนักเตะหน่อยแล้วกันเพราะว่าพี่ไม้ปฏิวัติคำใหม่ค่ะเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันคือพี่ไม้ทางพี่บอลอาจารย์บอลแล้วก็อาจารย์บอยเนาะแกก็ไปเกาะติดที่สนามเขาก็อัปเดตว่าก็มีอาการแบบเหนื่อยล้าบ้างเพราะว่าเนื่องจากแบบมีอาการเดินทางเนาะก็นักเตะก็มีความเหนื่อยล้าเป็นธรรมดาแต่ว่าพี่ไม้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยากแบบตั้งเป้าเนาะตั้งเป้าว่าอยากจะชนะทั้งแบบแปดเกมรวดเลยก็แปลว่าแบบก็คือพร้อมที่จะแบบคว้าแชมป์ในครั้งนี้เลยละกัน
อ่ะเป็นยังไงบ้าง อ่า ครับ อืม ครับ ครับ อืม ใช่ใช่ก็ไม่แปลกที่ไม้จะพูดอย่างนี้มาถ้าพี่ไม้บอกว่าตั้งเป้าชนะแค่สี่เกมมันเนี้ยแปลกห้าเกมนี้แปลกแต่บอกแปดเกมก็ดีแล้วผมว่า
ใช่
ตาโหลเลย
ผมเลยบอกว่าอย่าอย่าไปโทรลงพี่ไม้เลยเพราะคอมเมนต์หลังลงคลิปนี้ไปไปด่านักเตะไทยอุ้ยล้าทำไมแค่สองเกมเฮ้ยพี่ถ้าพี่มันเป็นนักบอล
ใช่ พี่เขาเขาเดินทางอ่ะไปเวียดนามเดินกลับทางกลับไทยเดินทางไปสิงคโปร์พี่แล้วเขาต้องลงแข่งอ่ะ
อืม อืม ใช่
มันต้องมีอาการเหนื่อยล้าบ้างอยู่แล้ว
ในโลกนี้มีนักเตะคนเดียวที่ไม่เคยล้า
ใครคะ
นั่นก็คือ
เจวรปัตรเหรอเพราะว่าเขาเก่งไง
เพราะเขา
หมายถึงกีเตะเด็กอะเตะกับเด็กอัสสัมชัญน่ะ
ไปกับเด็กมอต้น
เพราะเขาไม่ใช่นักบอล เอาผมพูดตรงนะผู้สื่อข่าวเองอ่ะทำข่าวทีมชาติตอนเนี้ย
ค่ะ
เอาเราตามบอลไทยอ่ะเรายัง่ล้าเลย
ใช อืม
นักบอลเขาลงสนามเตะเนี่ยเขาไม่ยิ่งล้ากว่าหรอ
ใช่ค่ะ
คือผมเข้าใจอาการล้าของนักเตะทีมชาติไทยนะครับใครบอกไม่ล้าเนี่ยผมเถียงได้แทนเลยเพราะว่าผมเองเคยเทนนิส
อ่า
เป็นนักเทนนิสมาก่อนแล้วอย่างเงี้ยแข่งผมเคยนะเสาร์ไปแข่งชัยนาทกลับบ้านมานอนกรุงเทพและอาทิตย์ไปชัยนาทอีกทีนึงไปแข่งแล้วกลับมานอนกรุงเทพจันทร์ไปชัยนาทแล้วกลับมานอนกรุงเทพคือผมไม่นอนโรงแรมเพราะว่าแข่งเช้าจบเที่ยงแล้วผมกลับบ้านสามวันน่ะยังล้าเลย
ค่ะ ค่ะ
เดินทางชัยนาทกรุงเทพอะนะครับยังล้าเลยแล้วเนี่ย
เขาเดินทางต่างประเทศเนาะ
ไปเวียดนามกลับไทยไปสิงคโปร์อีกแล้วเดี๋ยวกลับไทยเล่นในบ้าน
อ่ากลับไทยมาเตะอีกเออ
ถ้าเตะรอบรองอีกไปเยือนอีกอาจจะไปอินโดนีเซียอีกแล้วกลับมาอีก
อืม
ฟุตบอลโลกของเตย
ค่ะ
ฟุตบอลโลกเนี่ยเตะเจ็ดเกมเป็นแชมป์
ใช่
อาเซียนคัพต้องเตะแปดเกมเป็นแชมป์
อ๋อ
อ่ะ
มากกว่าฟุตบอลโลกอีก
เอาพวกผมไปบอลโลกมาเอาผมไปมาสองพันยี่สิบสองอ่ะเตะเจ็ดเกมเป็นแชมป์ที่กาตาร์
เออ
แต่แฟนบอลมาเมนว่าขิงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้เล่าเล่าสู่กันฟังแล้วกัน
เอา เล่าสู่กันฟัง
ยูโรยูโรเตะกี่นัด
ยูโรกี่นัดวะเจ็ดเหมือนกันมั้งน่าจะ
โห
อ่ะ
เจ็ดอ่ะ
ประมาณนั้น
เออคืออะบอลโลกอ่ะเตะเจ็ดเกม ผมพูดตรงผมไปทำข่าวผมยังเหนื่อยเลยคือเราไปเราก็เราเดินทางแค่ในกาตาร์และในกาตาร์สนามมันคือเหมือนในกรุงเทพอ่ะไม่ไกลเรารถไฟฟ้าถึงเกือบหมดเลย
ค่ะ อ่า
มีรถบัสต่อยังเหนื่อยยังล้าแล้วนักบอลเดินทางเตะแปดเกมเป็นแชมป์เนี่ยมากกว่าบอลโลกอีกนะครับ
ใช่ พี่พี่คนนี้เขาบอกว่าเดินทางล้านะแค่แพ็คกระเป๋าหรือกระเป๋าก็มึนแล้ว
อ่ะตอนลงจากรถบัสอ่ะ ผมพุ่งตรงนักบอลเองก็ยังต้องมาเข็นกระเป๋าคือต้องช่วยตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะมีบริการจาก
ใช่
เอ่อพนักงานอะไรไม่มี
ไม่มี คือเห็นในสนามบินตลอดก็คือพี่ๆนักฟุตบอลก็คือเขาต้องแบบแบกของตัวเองนั่นแหละ
ก็ต้องแบกของอ่ะโอเคเรื่องของลูกบอลเรื่องของ marker ต่างๆ
อืม
สตาฟช่วยขนบางส่วน
อืม
พี่จ่ายเป็นล่ามอ่ะอิชิอิยังต้องมาช่วยขนเลย
ค่ะ อืม
อิชิอิบางทีเนี่ยเขาก็ยังต้องมาช่วยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาเดินตัวปลิวนะครับ
ค่ะ
คือเขาต้องช่วยการสตาฟในประเทศไทยเนี่ย มีหน้าสักก็หลักสิบคนน่ะก็เยอะอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เพียงพอขนาดนั้นเพราะว่าหมอนวดก็ต้องนวด
อืม ใช่ค่ะ
กายภาพโอ้หมอเยอะมันก็ต้องมีโค้ชตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้มีผู้ช่วยโค้ชต่างๆเขาก็ต้องก็ต้องทำงานเป็นทีมฉะนั้นเนี่ยล้าไม่ล้าแน่นอนนะครับก็ต้อง
อืม
save นักเตะด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับผมนะผมก็มองมุมนี้นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ